So good to be alive. So good to be alive.
สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิว Leatherman Wingman กันดูนะครับ เป็น Leatherman ที่ผมว่าใครกับหลายคนกำลังมองหาอยู่นะครับ เป็นตัว Leatherman ที่มีขนาดกำลังดีนะครับ แล้วก็มีเครื่องมืออยู่ที่ 14 ชิ้นด้วยกันนะครับ เหมาะสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือติดตัวไปท่องเที่ยวได้เลยนะครับ ตัวนี้คือ Leatherman Wingman นะครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ตัวนี้เมื่อเวลาประกบกันแบบนี้นะครับ จะมีขนาดความยาวอยู่ที่ประมาณ 10 เซนนะครับ เนี่ย 10 เซนนะครับ แล้วก็เวลาเรากางออกมาจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 16 เซนนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องมือชิ้นหนึ่งที่พกพาไปไหนมาไหนได้ง่ายนะครับ แล้วก็ในชุดก็จะแถมตัวซองไนล่อนมาให้นะครับ ซองไนล่อนแบบนี้นะครับ เป็นซองไนล่อนนะครับสำหรับคนที่ชอบเหน็บกับกางเกงนะครับ เราสามารถร้อยกับเข็มขัดได้เลยนะครับ อันนี้ร้อยเข้าไปปุ๊บนี่ สามารถพกพาแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ตัวนี้ร้อยกับหัวเข็มขัด นะครับ หรือถ้าใครที่ไม่ต้องการพกแบบนี้นะครับ ก็สามารถพกไปกับตัวคลิปเหน็บของตัว Leatherman Wingman ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับใช้งานง่ายแล้วก็พกพาสะดวกมากๆเลยทีเดียว มีน้ำหนักอยู่ที่ 198.45 กรัมนะครับ ขนาดกำลังดี น้ำหนักก็ไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับ ตัวนี้เวลาแกะออกมานะครับกางออกมาเครื่องมือก็จะสังเกตดูนะครับ เนี่ยจะมีสปริงนะครับทำให้การใช้เครื่องมือเนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็ไม่เสียเวลานะครับ เวลาเราหยิบจับหรือจะทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะขันน็อตหรือจะตัดลวดนะครับ ตัว Leatherman Wingman เนี่ยมันจะค้างเข้ามาง้างแบบนี้ออกมาเลยนะครับทำให้เราใช้งานได้ง่ายนะครับ ส่วนตัวเครื่องมือเราสังเกตดูนะครับ เริ่มแรกอยู่ที่หัวตรง ปลายคีมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ตรงกลางจะมีเป็นใบตัดคัตเตอร์นะครับ สามารถตัดตัวที่เป็นลวดนะครับ หรือจะตัดพวกสายไฟอะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับตรงกลางนะครับ แล้วก็ตัวคีมสามารถหยิบจับได้เลยนะครับ ซ่อมงานนะครับ ขันน็อตอะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนตัวเครื่องมือนะครับ ตัวด้านขวามือตัวนี้นะครับเวลาเรากางออกมาก็จะพบว่ามีอยู่ 3 ชิ้นด้วยกันนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นตัว ที่เปิดขวดนะครับ แบบนี้นะครับ สามารถเปิดขวดได้นะครับ แล้วก็ตัวที่อยู่ด้านล่างของตัวที่เปิดขวดเนี่ยก็จะเป็นที่ปอกสายไฟนะครับ ตัวนี้มีความคมนะครับ ปอกสายไฟได้ง่ายดายเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้สามารถพับได้เลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวที่2นะครับ ตัวที่ 2 ก็จะคล้ายๆกับไม้บรรทัดแบบนี้นะครับ ก็จะมีขนาดความยาวนะครับ สามารถวัดขนาดเป็นหัวน็อตนะครับ หรือจะวัดขนาดของตัวอะไรก็ได้นะครับ อาจจะเป็นหัวน็อตหัวตะไบนะครับ หรืออาจจะเป็นพวก ใบมีดอะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถวัดได้ก็จะมีขนาดเป็นเซนติเมตรก็เป็นนิ้วให้นะครับแต่ส่วนกลับกันนะครับ ก็จะเป็นตัวตะไบนะครับ สามารถเอาไปลบคมนะครับ ลบเหลี่ยมอะไรได้นะครับ ตะไบนะครับ ต่อมานะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้เราพับได้เลยนะครับ แล้วก็มาตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวที่จะเป็นเครื่องมือตัวนี้ นะครับ ปึ๊บ ตัวนี้ก็จะมีความคมนะครับ สามารถที่เอาไปกรีดตัวที่เป็นแพ็คสินค้าที่เป็นพลาสติกแข็งๆนะครับ อาจจะตัดพวก ที่เป็นเหนียวๆนะครับจะมีแพ็คสินค้าที่เป็นพลาสติกแข็งๆนะครับตัดออกมานะครับกรีดได้เลย หรือจะกรีดพวกกล่องกระดาษอะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้ จะสังเกตดูนะครับ การออกแบบก็ใช้งานง่ายหยิบจับได้ง่ายมากนะครับ แล้วก็มาส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมี 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นที่เปิดกระป๋องนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถเปิดฝากระป๋องได้นะครับ กระป๋องนมนะครับ กระป๋องเครื่องมือต่างๆนะครับ กระป๋องน้ำมันอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ พับเก็บลงไป แล้วก็ส่วนอีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เป็น ไขควงนะครับ ที่เป็น4แฉก นะตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับไขควง4แฉก นะครับ ขัน ง่ายได้นะครับ ไม่ว่าเราจะอาจจะขับจักรยานอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขันได้เลยนะครับ เครื่องมือต่างๆนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นใบมีดนะครับ ปึ๊บเราสามารถเปิดได้เป็น one hand operate แบบนี้นะครับ ตัวใบมีดเนี่ยก็จะมีความพิเศษตัวนี้จะมีใบหยักให้นะครับ สามารถตัดเชือกไนล่อนที่มีความหนาได้นะครับ ความเหนียวหรือความหนาได้จะมีเป็น ตัวใบสเลดแบบนี้นะครับ ตัวมีดนะครับ ซึ่งตัวมีดเนี่ยก็จะมีเป็นวัสดุ 420 HC นะครับ จะมีความแข็งและความแกร่งเป็นพิเศษ นะฮะ สามารถเปิดปิดได้ด้วยมือเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นตัวกรรไกรที่มีขนาดใหญ่นะครับ เมื่อเราดันมาสุดนะครับกรรไกรก็จะง้างออกมาด้วยสปริงแบบนี้นะครับ เราสามารถตัดสายเคเบิลนะครับ แล้วก็หรือไม่ตัดซองจดหมายนะครับ กระดาษ นะครับ แต่แนะนำอย่าตัดพวกของที่มีความแข็งมากๆนะครับจะทำให้กรรไกรชำรุดได้นะครับ เราไม่ควรจะไปตัดลวดหรืออะไรที่มันแข็งๆนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็พับเก็บ ก็จะมี liner lock ตัวนี้นะครับ ตัว Sidekick กับตัว Wingman ก็จะมีความต่างกันตรงที่เป็นส่วนนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว Wingman ก็จะเป็นตัว ที่เป็นกรรไกรนะครับ แต่ถ้าเป็น Sidekick เนี่ย ในชุดก็จะแถมเป็นตัวนี้มาให้นะครับ เป็นเลื่อยนะครับ ตัวนี้เป็น Wingman ตัวนี้เป็น Sidekick นะครับ ถ้าใครที่ชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้ตามที่ท่านต้องการเลยนะครับ ว่าชอบเลื่อยหรือจะชอบกรรไกรนะครับ แต่ใช้งานได้คล้ายๆกัน แล้วก็ 2 ตัวนี้เป็นตัวที่มีราคาเท่ากันนะครับ แล้วก็เครื่องมือฟังก์ชันการใช้งาน 14 ชิ้นเท่ากันนะครับ ขนาดเดียวกัน โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับ ตัว Leatherman Wingman นะครับ เป็นตัวที่ขนาดกำลังดีเหมาะมากนะครับ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าถึง3ไม่เกิน 3,000 นะครับ เหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาตัว Leatherman ที่จะเอาไปใช้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางอาจจะไปต่างประเทศนะครับ หรือจะเดินทางท่องเที่ยวนะครับ พก Leatherman ตัวนี้ไว้นะครับ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเนี่ย คุณสามารถหยิบจับออกมาได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็ใช้งานได้รวดเร็วคล่องตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบมีดหรือจะว่าจะเป็นกรรไกรนะครับ หรือจะเป็นพวกประแจอะไรทั้งหลายนะครับ สามารถทำงานได้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีสปริงนะครับทำให้เปิดใช้งานง่ายนะครับ น้ำหนักกำลังดีนะครับ โอเคครับ ถ้าสนใจ Leatherman ทุกรุ่นนะครับ สามารถติดต่อได้ทั้งทีมงาน outdoor rangsit นะครับ เรามีจำหน่ายทุกรุ่น แล้วก็เราเป็นตัวแทน Leatherman ของประเทศไทยนะครับ ทุกชิ้นของ Leatherman จะมีการรับประกัน 25 ปีจากการผลิตนะครับ เงื่อนไขการรับประกันสามารถดูได้ที่ท้ายคลิปนี้นะครับ ว่าการรับประกันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ถ้าใครสนใจ Leatherman ทุกรุ่นนะครับ สอบถามทีมงาน outdoor rangsit ได้ตลอดเวลานะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ
Broken strong. I gotta tell you what I feel inside. I feel so good to be alive. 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 So good to be alive.